สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะไปทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจะรีวิวที่ทำงานนะครับทุกคน เนี่ยน้องชาย ชอบชิมดูป่ะเนี่ย โอเค เราสามคนนะครับ ตอนนี้อาก็เปลี่ยนเครื่องกันหมดแล้วนะ แต่ยังแค่หมวกเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นี่คือน้องชาย นี่คือเพื่อน โอเค แนะนำดิ แนะนำชื่อ
เจริญ เจริญ
ชื่อเจริญ บ่าวม้ง
บ่าวม้งยาง
บ่าวม้งยาง โอเค
โอเค
20 ปีละ ยังโสด
ยังโสด อายุ 26 ปี
<laughs> ยังโสด ยังโสดเลยอันนี้นะ <laughs> ดูเพื่อนอีกคน อาบู <laughs> นี่คือกลุ่มเฮานะครับ กลุ่มเฮาเนี่ย มีทั้งหมด 18 คน แล้วก็นี่คือพี่ชายสุดหล่อ ยังไม่ได้เอาเมีย คืองานวันนี้นะครับทุกคน แกะนี้นะครับ ตัวแกะนี้นะครับ โอ้ ยาก ยากมาก นี่คือน้องชาย น้องชายเขาก็จะแกะตัวนี้แหละ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แกะได้แล้วหนึ่งอัน ต้องประกอบ แกะได้แล้วหนึ่งอันครับ ดูน้องชาย
ดีมากเลยครับผม
ดีมากเลย ต่อนี่ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หลังจากเราแกะแล้วนะครับ เราก็ต้องมัดถุงนะครับ ถุงยางเนี่ย เราต้องมัดแบบนี้นะครับ นี่ ต้องมัดแบบนี้นะครับ โอเค คือเราก็ถ่ายทีละนิดทีละหน่อยนะครับ กลัวหัวหน้าจะไม่เห็นแล้วก็จะด่าอะไรประมาณนี้แหละ นี่คือแสงสว่าง ก็บางคนก็แกะแล้วก็น้องชายก็ทาปูนนะครับ เนี่ย <coughs> น้องชายทาปูนนะครับทุกคน น้องชายทาปูนแล้วก็เราก็มัดถุงนะครับ ไม่ให้ปูนมันปลิวไปอย่างเงี้ย ฮะ โอเค คือตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วนะครับทุกคน ตอนเช้าก็ไม่ได้กินข้าวเลย กินแค่หมี่กล้วย นี่คือพี่ชาย แล้วก็อีกคนอ่ะ มีสาวๆด้วยนะ สาวสองคนอ่ะ นี่นะคือน้องชาย น้องชาย แล้วก็เพื่อนๆ แล้วนี่คือพี่ชายนะครับ โอเค ตอนนี้พากันหิวข้าวกันหมดแล้วอะ พี่ชายคนนี้นะ เขาเนี่ยตลกนะทุกคน ก็ตลก โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับทุกคน อาก็มาปลูกยางแบบนี้นะฮะ ได้ประมาณ 50 กว่าๆนะครับทุกคน ตอนเช้านะฮะ 50 กว่านี่แหละ ตอนนี้ก็เราจะไปกินข้าวกันนะครับ โอเค ดูนะครับเนี่ย ปลูกยางหมดแล้วนะฮะ เนี่ย 50 กว่าๆนะครับ เนี่ย โอ้โห มาถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ โอเค น้องชาย น้องชายเนี่ยไปแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็หิวข้าวมากเลยสิ
หิวข้าว หิวข้าวเป็นด้วยเหรอ
แล้วก็เหนื่อยมากด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็อย่าแตนเป็นซะด้วยนะ
โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ไปกันเลย
ตอนนี้ก็จะไปกินข้าว
คือน้องชายก็หิวข้าวนะครับ ไม่ใช่แค่น้องชายนี่แหละ เราก็หิว แล้วก็ทุกคนก็หิวนะครับ เพราะว่าทำงานที่นี่ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวนะครับทุกคน ทุกคนเนี่ยไปกันหมดแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับทุกคน กำลังจะไปตักข้าวนะครับ เนี่ย ถ้วยใหญ่ๆเลย กินเผื่อตอนเช้าด้วย โอ้ ตอนนี้ไม่มีแรง หมดแรงเลยทีนี้ ดู
ไม่มีแรงพูดเลย
ไม่มีแรงเลยอ่ะ
เยอะตัวมาก
เนี่ยที่พักอะ ดูนะตอนนี้ก็มาตัก ไปเอามาแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยครับ น้องอะไรก็มีนะ นี่คือน้องชาย งานไม่มีหรอ แต่ยี่มา
ไม่เท่ากันเลย
เนี่ย
นี่มาคิดคนเลย
นี่มันน้อยน้อยกว่าน้องชายนะครับเนี่ย แล้วมันกินอะไรขนาดนั้น โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทำงานนะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้พวกผมก็
1 โมง
อยู่ที่ประเทศแอฟริกานะครับผม
ตอนนี้ก็ 1โมง
ประเทศแอฟริกานะครับผม
ภาษาไทยก็ บ่ายโมง
บ่ายโมง
<laughs>
บ่ายสองแล้วนะครับผม
บ่ายหนึ่ง
บ่ายสอง
เนี่ยโอเค
ก็คนละแบบนั่นแหละเหี้ย
ตอนนี้เราไปจักบเรืออะไรมาติดตั้งกันครับ
สร้างเงินนะซะ
คือแบบ ตรงนี้เนี่ยวิวดีมากเลยนะครับทุกคน เนี่ยรถก็มี หลายคัน รถบรรทุก ที่ทำงานก็ตัวนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม คนอยู่นั่นแหละ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ธงไม่มีนะครับธงยางไม่มี ก็เลยจะมาทำอาชีพนี้
โอเค come on
เปลี่ยนงานอะไร
อยู่รู้ใจ
อันน่ะ เป็นไง
อะไร หาเรื่องกันใช่ป่ะ
เจาะรูนะครับตอนนี้เจาะรู
อันน่าจะที่เกมรู้ที่เกมละยังน้องถ้าจะเตะละนะ
เนี่ย ดูนะครับ
不去，啊，不是么的嘛，干么干么。啊，不是讲了嘛。
เจาะรูนะครับเจาะรูแบบนี้แหละ
那么现在得了已经。
นี่คือ พี่ชายเขา ทำ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง นี่คือรถ แล้วก็นี่คือ กรรมกร เดี๋ยวก็เอาปูนทรายตัวนี้นะครับ ทำเหมือนอะไรแบบนั้นแหละ นี่คือแกะมื้อเช้านี่เอง ตอนนี้ก็กำลังทา เราก็จะทำแบบนี้แหละ ไฟสว่าง วันนี้งานวันนี้ นี่คือ พี่ชายสุดหล่อ แล้วน้องชายสุดหล่ออ๋อน่ะ แล้วก็พี่ชายสุดหล่อ ดูนะครับ กว่าจะหมดนะ กดอัน ถ้าไม่หมดกัดไม่ได้นะครับเนี่ย สี่มัง โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ
วันนี้ก็รถไถนะครับ
โอ้โห ค่ำเลย ทำจนค่ำเลย
โอ้โห เหนื่อยมากเลยครับพี่
ก็ไม่ได้รายละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถ่ายทีละนิดทีละหน่อย คือแบบ
ก็พอได้อยู่ครับผม งานก็สบายๆ ไม่ได้
พอแล้ว ผมไม่ต้อง
เหนื่อยอะไรมาก ทางก็
ไม่มีข้อมูลรายละเอียด แต่ก็ให้ดูแค่นี้ก็พอนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ คือหมู่คนนี้นะครับ เพื่อนคนนี้เนี่ย ไปอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำด้วยกัน เป็นไงบ้างวันนี้ วันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ โคตรเหนื่อยเลย
โคตรเหนื่อยเลย โอเค
วันนี้ไม่ได้ไปทำงานด้วยกันสิ ไปคนละทางด้วย
ไปคนละทาง
ใช่
เพื่อนเนี่ยน่าจะกัดโดนน่ะ กลับมาโดนอ่ะ นานแล้วอ่ะ
30 กว่านาที
30 กว่านาที โอ้โห เราเพิ่งกลับมา โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ติดตามด้วยนะครับ อาเด็กดอย
ถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย
ติดตามด้วยนะครับ คำคม
ครับ